และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ที่ทะเลทรายนะฮะที่สุดแสนจะกว้างใหญ่ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีซอมบี้มี monster มากมายที่เรานั้นจะต้องเอาชีวิตรอด ซึ่งมันน่ากลัวมาก ก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปขายของก่อนนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องการเงินในการเอามาซื้อของมีค่า ขายไปทอง อุ้ยได้มา50เหรียญ <chuckles> คือ50เหรียญนี่ผมเอาไปซื้อถ่านก่อน แล้วก็เอามาซื้อปืนดีกว่า คือเนี่ยต้องการปืนมาก เพราะว่าเรามีแค่ pickaxe เองเหรอ pickaxe เดี๋ยวผมขอซื้อถ่านมาก่อน ถ่าน เอาถ่าน เอาถ่านฮะ ผมต้องการถ่านเนี่ยไปเติมเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเรา ซึ่งแน่นอนว่าเหลือเงินอยู่ประมาณ50เหรียญน่าจะพอในการซื้อปืนนะ เติมเชื้อเพลิงรถไฟไป เติมไปแล้ว ตอนนี้เชื้อเพลิงน่าจะพอให้เราเนี่ยไปในจุดหนึ่งได้นะ คือข้างหน้ามีบ้านอยู่ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยไปซื้อปืนเพิ่มดีกว่า คือซื้อปืนพกมาใช้สักหน่อย เอาอันนี้ โอ้ 35เหรียญเลยเหรอ แพงอยู่นะ เอามา เหลืออยู่15เหรียญฮะ เดี๋ยวปืนพก เอา <chuckles> ถือปืนพก โอเค มาปืนพกแล้วก็ โอ้โห ลูกกระสุนเนี่ย15เหรียญ คือมา คือได้นัดหนึ่งนะ คือได้24นัดสิ ตอนนี้เนี่ยเรามีปืนพกกับลูกกระสุนเนี่ยอีก24นัดฮะ คือน่าจะเพียงพอนะ เอาไปเท่านี้ก็พอแล้ว คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่แห่งนี้ ไปเลยเจ้ารถไฟ คือเชื้อเพลิงของเราเนี่ยน่าจะยังพอมีอยู่นั่นเองท่านผู้ชม เอ้ยตรงนี้ก็มีบ้านนี่ เดี๋ยวขอแวะตรงนี้ก่อน แวะตรงนี้ก่อน คือตอนนี้เนี่ยเชื้อเพลิงน่าจะไม่พอ คือข้างหน้าก็มีบ้านนะ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้านไฟไหม้ด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีซอมบี้นะคิดว่า ไม่มีใช่ไหม อุ๊ย ดวงดีอยู่ฮะ ไม่มีซอมบี้ เก็บเชื้อเพลิงอันนี้ เชื้อเพลิงอันนี้ คือมีแค่2 <chuckles> มีแค่2ชิ้นเองเหรอ เดี๋ยวเดินทางไปต่อดีกว่า ถึงเวลาเดินทางไปต่อของเรา เมื่อกี้เนี่ยได้มาแค่2ชิ้นเองนะ บ้านนี้เนี่ยจะให้กี่ชิ้น คือมีซอมบี้หรือเปล่า มีไฟไหม้อยู่ด้วยอะ คือมีไหม เฮ้ย มีซอมบี้ท่านผู้ชม คือมา เจ้าซอมบี้ ผมเนี่ยจะทุบมันจากด้านนอกก่อน เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากเสียกระสุน โอ้ย มี3ตัวเลย มีเยอะอยู่นะ ไปโดนอยู่ โดนอยู่ โอเค <chuckles> เป็นการทุบที่แบบว่าสุดมากฮะ ไม่ต้องไปเจอหน้ามัน คือซอมบี้แบบนี้เนี่ยมันโหดมาก คือค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์จากด้านนอก ทะลุเข้าไปยันด้านใน โอ้ย คือมันก็ตีทะลุมาได้เหมือนกัน เดี๋ยว โอเค ซอมบี้ หาย น่าจะหมดแล้วนะ คิดว่าโอเคหมดแล้ว คือเราเนี่ยเก็บศพซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงได้ฮะ แล้วก็เอาในส่วนของ อันนี้ไปด้วยรูปปั้น เอาไปขาย แล้วก็อันนี้ เอาไปขาย <chuckles> อันนี้มาเป็นเชื้อเพลิง โอเค บ้านนี้เนี่ยถือว่าได้กำไรอยู่แหละ เพราะว่าได้เชื้อเพลิงมาเยอะอยู่พอสมควร เติมเชื้อเพลิงไปฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้เชื้อเพลิงแบบเยอะมากๆ คือ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นศพซอมบี้มันตกมานะ น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ เก็บมาอันนี้ที่เหลือ ไปฮะ ลุยกันต่อ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยน่าจะไม่มีนะ เหมือนว่าผมเนี่ยยังไม่เห็นบ้านเลยท่านผู้ชม คือถือปืนเอาไว้ด้วย เผื่อว่ามีตัวอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจเนี่ยมันโผล่มา อย่างเช่นมนุษย์หมาป่า น่ากลัว <chuckles> เจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยแม่งน่ากลัวมากเอ้ย ข้างหน้าเหมือนจะมีบ้านฮะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นร้านขายของหรือเปล่าใช่ไหม เหมือนว่าจะเป็นร้านขายของฮะผมไม่แวะแล้วกันนะ เราเนี่ยจะตรงไปต่อเลย ซึ่งที่นี่เนี่ยเราเก็บของอะไรไม่ได้ฮะเพราะว่ามันเป็นร้านขายของนั่นเอง ผมขอผ่านไปเลยแล้วกันนะ คือไปตามหาบ้านดีกว่าตอนนี้เนี่ยเชื้อเพลิงของเราเนี่ยเอ้ยไม่ได้บ้านโอเคหันมาเจอพอดี ซอมบี้มาว่ะ ซอมบี้เอ้ยโอ้โห คือมึง <laughs> เร็วมาก คือซอมบี้เดินเร็วมากโอเคเก็บศพมา เราเนี่ยจะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงฮะแล้วก็ตรงตัวนี้มันติดอยู่ในบ้านผมใช้ชะแลงทุบได้ คือทุบทะลุไปได้ มาฮะโอเคในบ้านนี้มีซอมบี้อีกตัวหนึ่งดีนะติดโต๊ะอยู่ เคลียร์ไปฮะเคลียร์ด้วยการใช้ชะแลงเนี่ยแหละทุบใช้ pickaxe สิเก็บมา คือเชื้อเพลิงเก็บมาเก็บเราเชื้อเพลิงทั้งหลายมาคือผมเนี่ยจะตรงมายาวๆ แล้วก็อันนี้ด้วยคือเอาไปขายนะจะได้ซื้อกระสุนปืนเพิ่ม และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเชื้อเพลิงของผมเนี่ยมันเยอะพอแล้วท่านผู้ชมคือเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปดีกว่าเพราะว่ามันตอนกลางคืนแล้วอะ ตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวมาก <laughs> ตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ คือต้องรีบไปฮะเฮ้ยตัวนี้ 5,000 เมตรแล้วอะ คือเราเนี่ยจะต้องรีบไปให้ถึง 10,000 เมตรท่านผู้ชมคือเพราะว่า 10,000 เมตรเนี่ยมันจะมีจุด checkpoint นะให้เราเนี่ยได้ขายของด้วยซึ่งผมต้องรีบไปละ เสียงหมาป่า คือเสียงหมาป่ามันมาแล้ว คือผมจะต้องมอง <laughs> คือกลัวตอนกลางคืนแม่งเอ้ยกลัวมนุษย์หมาป่า คือมนุษย์หมาป่านี่มันเล่นกล้ามมาด้วยดิมันน่ากลัวมาก ผมต้องรีบไปฮะตอนนี้มองซ้ายมองเอ้ยแต่รู้สึกว่า คือมันดีขึ้นนะแมปอะแต่ก่อนเนี่ยคือหันเมืองใหญ่ว่ะผมอยากแวะมากเลยเมืองเนี้ย คือถ้าเกิดว่าแวะเนี่ยมันอาจจะรอดยากท่านผู้ชมเพราะว่า ซอมบี้มันเยอะมาก คือซอมบี้เยอะเกินไปไหมคืออยากแวะ <laughs> แต่แวะไม่ได้เพราะว่ามันตอนกลางคืนด้วยอะไปกันก่อนดีกว่า และในตอนนี้เนี่ยผมมาถึงจุด checkpoint เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมันเป็น safe zone ของเราที่นี่ จอดเลยจอดรถไฟเลยเดี๋ยวเอาของมาขายด้วยแล้วก็ซื้อกระสุนปืนเพิ่ม ซื้อกระสุนปืนเพิ่มสักหน่อย คือตอนนี้เนี่ยเรามีของขายอยู่ประมาณ3ชิ้นคิดว่า น่าจะพอซื้อกระสุนปืนได้กล่องหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมคือขายของตรงนี้โอเค เอ้ยเหมือนว่าเจ้า <laughs> มนุษย์หมาป่าเล่นกล้ามเอ้ย ศพมนุษย์หมาป่าเล่นกล้ามนี่มันขายได้แพงท่านผู้ชมเอามา คือมาเลยมากันเยอะๆนะผมอยู่ใน safe zone แล้วคือตอนนี้เนี่ยขาย ทั้งหมดโอ้ยได้20 บาทโอ้ my god เก็บมาฮะ คือตอนนี้เนี่ยเรามีเงินโอ้ยเยอะแล้วนะคือเดี๋ยวผมไปซื้อกระสุนปืนเพิ่มดีกว่าท่านผู้ชม คืออ่ะโอเค gunsmith อยู่ตรงนี้ ต้องการกระสุนปืนเพิ่มฮะเอามาได้ประมาณ2กล่องท่านผู้ชม เอากล่องนี้มาด้วยแล้วก็เก็บมาฮะ อันนี้เก็บมาแล้วก็อันนี้ด้วยเก็บมา โอเคตอนนี้เนี่ยกระสุนปืนน่าจะแบบว่าแน่นๆท่านผู้ชม เจน12 นัดโอ้ my god และในตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะเดินทางออกไปต่อ เราเนี่ยจะไปหาเมืองใหญ่กัน ซึ่งเมืองใหญ่ไม่ได้สิ เพราะว่า คือเชื้อเพลิงของผมเนี่ย <laughs> มันใกล้จะหมดอีกแล้วอะ คือต้องหาบ้านแวะแล้วไม่ได้การ คือตอนนี้เนี่ยบ้านอยู่ตรงไหนบ้างวะ คือแมปมันดีขึ้นนะ แต่ก่อนเนี่ยขับรถไฟแล้วหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันจะดึงมาให้มามองทางข้างหน้ารถไฟตลอดท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยสามารถหันได้รอบทิศแล้ว แบบว่าที่รถไฟมันไม่ดึงเรานะท่านผู้ <laughs> คือแต่ก่อนเนี่ยขับรถไฟยากมากนะ ผมไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่ เฮ้ย คือพวกโจร พวก คาวบอย คาวบอยขี่ม้า ม้าดำซะด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีเสียงเพลง อ๋อ คาวบอยวิ่งตาม ตรงนี้เนี่ยเชื้อเพลิงเราหมดท่านผู้ชม คือดีนะมาเจอบ้านพอดีอะ คือโอเค โอเค เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน คือยังไงก็ต้องแวะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเชื้อเพลิงเหลือแล้วฮะ แล้วก็คาวบอยเนี่ยเหมือนว่าจะตามเรามาอยู่นะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเคลียร์ซอมบี้บ้านนี้ก่อน เจ้าซอมบี้ นาย <laughs> ถือปืนดีกว่า มันวิ่งออกมาแน่ เอ้ย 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 กระสุนหมด กระสุนหมด โอเค reload ด้วย แล้วก็เก็บมาฮะ เก็บในส่วนของศพซอมบี้มาเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ อย่านะ คือตีจากตรงนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ตีไป โอเค ตีจากตรงนี้ด้วย โอ้ย <laughs> ซอมบี้ตีทะลุ เอ้ย ยังมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ย มันสวนได้วะ มันเคาน์เตอร์ผม โอเค ก็เก็บมา เก็บมาฮะ เอ้ย จอก เก็บมาให้หมดแหละ คือจะได้เอาไปขายด้วย แล้วก็อันนี้ เก็บมา เฮ้ย มีคบเพลิง คบเพลิงของดีมาก เพราะว่า รถไฟของเราเนี่ยยังไม่มีคบเพลิงเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไปติด เอาไปติด เอาคบเพลิงเนี่ยติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ติดไว้ตรงนี้ น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็ไปกันต่อ เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> ลืมใส่เชื้อเพลิงฮะ โอเค ซอมบี้ ไปเป็นเชื้อเพลิงซะ คืออะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้ตอนนี้เนี่ย ใส่ไปให้หมดฮะ เพราะว่า เราเนี่ยต้องการเชื้อเพลิง ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นร้านขายของท่านผู้ชม เดี๋ยวเราแวะแล้วก็ลองดูซิว่ามีถ่านขายหรือเปล่า คือผมเนี่ยต้องการถ่านนะ เพราะว่าเชื้อเพลิงของเราเนี่ยมัน ไม่เพียงพอดิ เดี๋ยวแวะสักหน่อย ชานชาลาตรงนี้ มีไหม มีถ่านหรือเปล่า มีกระสุนปืนท่านผู้ชม เหมือนว่าจะไม่มีถ่านนะ ใช่ไหม มีปืนกับกระสุนปืน เอาของขายไปสิ ขายไปได้ 12 บาทกับ 5 บาทท่านผู้ชม คือซื้อกระสุนปืนมาแล้วกันนะ โอเค ซื้อกระสุนปืนมาเพิ่ม มาเลย คือผมเนี่ยจะใช้แต่กระสุนปืนแล้ว <laughs> จะใช้ปืนยิงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ คือกระสุนปืนเนี่ยมีเยอะมาก มี 89 นัดเลยนะ ท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมเนี่ยจะมาเจอเมืองใหญ่ฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะแวะที่นี่ เพราะว่า มันน่าจะมีของมีค่านะ ตอนนี้เนี่ยเรามีปืนแล้ว แล้วก็น่าจะไหว ว่าผม เฮ้ย ซอมบี้มึงวิ่งเร็วมาก เคลียร์ตัวนี้ไปก่อนฮะ แล้วก็ เคลียร์ตัวนี้ไปด้วย คือตอนนี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยว ทำไมปืนมัน ยิงเองงี้ อย่าพึ่ง อย่าเข้ามา โห ซอมบี้ ตีผมจะตาย <laughs> ตีผมจะตายอยู่แล้วอะ คือยิงจากไกลๆดีกว่า คือเคลียร์จากไกลๆน่าจะดีกว่าฮะ คือมีไหม เหมือนจะได้ยินเสียงเพลงมันขึ้น โอ้โห โอ้โห คือจะตาย จะตายไม่ได้การ ไม่ได้การฮะ ตอนนี้ รีบ และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แล้วก็จบที่ 15,831 เมตร <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย สวัสดีครับ